อันมฤตยูจู่ร้ายชีวิต นึกว่ารุ่งอิทธิฤทธิ์ เท่าฟ้า กวีอาจกล่าวกายสิทธิ์ นฤมิตสาปแล ให้โลกเกลียดทั่วหล้า หลบหน้าอายไฉน ปลายลิ้นเลอเทพเจ้า สิงสถิตครุวนา โอมอ่านซึ้งกายสิทธิ์เสน่ห์ซ้อน สุนทรีกาบบุญยฤทธิ์ ระรื่นโลก โศกสุรัสวดีอื้นชะอ้อน เอ่ยเอื้อนวรรณศิลป์ โอ้โออนาถนักแล้ว มัจจุราชดังรือ อยู่อยู่จู่เทียวพิฆาต ทั่วฟ้า กวีสยามป่าวประกาศ สู้ท่านดูเทิน เป่าพุทธคุณขลังกล้า ใส่หน้ามฤตยู สุมาลัยปรโลก แด่คุณแม่สมถวิล หริพิทักษ์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณก่อน
ครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ 333 Gallery ที่ River City นะครับ ในตอนนี้ 333 Gallery เรา จะมีการ ปรับปรุงขึ้นมานิดนึงคือจาก 333 Gallery นี่ เราจะเปลี่ยนคอนเซปต์ใหม่ นะฮะจาก ครั้งก่อนที่เคย จัดกันมาคือเป็นการจัดนิทรรศการต่างๆ ให้ศิลปินให้นักสะสม มาเช่าสถานที่จัดงานในแต่ละเดือนทุกๆเดือนเป็นเวลา3 ปีที่ผ่านมา มาช่วงนี้ก็มาเกิดคอนเซปต์ใหม่ขึ้นมาว่าเราจะ อาจจะไม่ได้ทำเป็นนิทรรศการเหมือนกับสมัยก่อน
ครับ
โดยเราจะเปลี่ยน 333 Gallery นี่นะเราจะเปลี่ยนชื่อมาว่าเป็น 333 Masterpiece
ครับ
โดยมีจุดประสงค์ว่า เนื่องจากในสถานการณ์โควิดนี่นะฮะ เศรษฐกิจต่างๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น รูปภาพของนักสะสมต่างๆนี่ อาจจะมีจำนวนหนึ่งที่ อาจจะต้องการที่จะ ปล่อยออกมานะ เราก็มีคอนเซปต์ว่าโอเคในช่วงนี้โควิด งานต่างๆที่จะมาแสดงก็มีน้อยน้อยลง แล้วก็ อาจจะมีคนต้องการที่จะเอารูปที่เคยสะสมอยู่ที่มีจำนวนมากอาจจะต้องการเอามาหมุนเวียน นะฮะเปลี่ยนเป็นเงินตราอะไรต่างๆเราก็เกิดคอนเซปต์ ขึ้นมาว่าเราจะ รับซื้อนะฮะ รับซื้อ งานศิลปะ สำหรับคนที่ต้องการจะขายสามารถที่จะนำมาเสนอเราได้ แล้วก็เป็นการส่วนตัวนะฮะเป็นการส่วนตัวรับซื้อเป็นการส่วนตัวอาจจะรู้กันเฉพาะ ทางฝ่ายผมกับคนซื้อเท่านั้นเองคนข้างนอกจะไม่รู้ว่าคนที่นำมาซื้อเป็นใครเพื่อ ป้องกันไม่ให้ว่า มีชื่อออกไปว่าเป็น นำศิลปะมาขายอะไรนี้จะเป็นเรื่อง private นะฮะ แล้วก็ จากการซื้อจากการ รับซื้อนี่เราก็มีจุดประสงค์อีกอย่างหนึ่งว่า ตามบ้านต่างๆนะฮะในปัจจุบันนี้ก็มีรูปเก่าๆตามบ้าน ซึ่งบางท่านก็ ไม่รู้ว่าเป็นรูปของใครหรือบางท่านก็อยากจะนำรูปเก่าในบ้านออกมา ถามบอกว่ามีคุณค่ามากน้อยแค่ไหนก็สามารถที่จะส่งมาทางเรา ดูได้นะประเมินได้ถ้าเกิดเป็นภาพที่ดี เราก็จะเดี๋ยวจะ รับซื้อเอาไว้ นะครับซึ่งที่ผ่านมาเราก็มีภาพดีๆจากบ้านเก่าๆมาอยู่เป็นจำนวนมากเหมือนกัน ซึ่งก็จะเป็นการช่วยในการ แนวใหม่ของเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเผื่อไม่อยากจะขาย หรือไม่อยาก จะซื้อหรืออะไรนี่นะ ก็เราก็เปิดว่าเรารับฝากขาย รับฝากขายก็เป็นว่า จะมี concept 2อย่างนะฮะ คืออย่างหนึ่งก็คือ เอามาจำนำพูดง่ายๆก็จำนำเอารูปมาเราตีราคา ถ้าเจ้าของยังต้องการเก็บรูปไว้ แต่ว่าอาจจะมีความจำเป็นที่ต้องใช้จ่ายอะไร เราจะตีราคา รับเป็นว่าโอเค รับมาในราคาประมาณครึ่งหนึ่งของราคาจริง หรืออะไรนี่แล้วแต่คุยกัน แล้วทางนู้นก็จ่ายดอกเบี้ยให้เราในระยะเวลากี่เดือนก็ว่ากัน เสร็จแล้วเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นก็จะมารูปกลับ นะฮะนั่นคือการฝากขายอย่างหนึ่งครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นการ เอานำมาฝากขาย โดยทางเราจะหักค่าเปอร์เซ็นต์ จากรูปที่เอามาฝากนะฮะเช่นว่า รูปไม่ต้องการขายไม่ต้องการจำนำหรืออะไรนี่ เพียงแต่ว่าอยากจะเอามาขายเพื่อที่จะ เอาทุนไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็จะพิจารณาว่าเป็น จิตรกรรมที่ มีคนสะสมไหม ถ้าเป็นที่ต้องการของตลาดเราก็จะรับมา โดยเจ้าของสามารถที่จะตั้งราคาได้ นะฮะแล้วเราก็หักเปอร์เซ็นต์จากราคาที่ขายคล้ายๆกับการส่งงานไปเข้าประมูลอย่างนี้ คนที่ประมูลงานได้ นอกจากราคาที่ให้ไปแล้วก็ยังต้องจ่ายพรีเมียม 10% 15% 20% ใช่ไหมฮะนี่ก็คือ ใช้หลักการเดียวกันว่า คนที่มาฝากขายตั้งราคาไว้ว่าโอเคชิ้นนี้100 บาท ถ้าขาย100 บาท เจ้าของที่มาฝากขายได้100 บาทแต่คนที่ซื้ออาจจะต้องเสียเปอร์เซ็นต์มาให้ทางแกลเลอรี่เราอย่างนี้เป็นต้นนะฮะคือคร่าวๆอันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์ใหม่ของ 333 Masterpiece นะครับ
คอนเซ็ปต์นี้ก็คือทั่วโลกนานาชาติเขาใช้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
คอนเซปต์นี้น่าจะมีคนใช้แต่ว่าสำหรับเมืองไทยคิดว่าที่นี่อาจจะเป็นแห่งแรกที่คิดไอเดียนี้ขึ้นมา เพราะเท่าที่ คุยกันกับทางข้างนอกทั่วๆไปนี่ ก็ยังไม่ปรากฏว่ามีที่ไหนที่จะทำในลักษณะแบบนี้ ซึ่งเรา333แล้วก็ เป็นหัวหอกขึ้นมาก่อน จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ต้องดูระยะเวลาทีหนึ่งแต่ก็คิดว่าน่าจะ มีคนสนใจเป็นจำนวนมากนะฮะ อย่างเช่นงานที่เรานำมาแสดงอันนี้ก็เป็นงานหนึ่งของ เป็นการเปิดตัวของ333 Masterpiece นะฮะก็คือเป็นงานจาก ทางท่านอังคารกัลยาณพงศ์นะครับซึ่งได้รับการ ช่วยเหลือมาจากทางคุณขวัญนะฮะ ลูกสาวท่านอังคารนะฮะนำผลงานส่วนหนึ่งมาฝากขายเพื่อที่จะนำรายได้จากการขายนี่ มาสร้างหอศิลป์ให้ท่านอังคารนะฮะนี่ก็เป็นการช่วยกันคือเป็นการโปรโมทงานแรกที่ งานระดับท่านอังคารมาอยู่ที่นี่ แล้วจากท่านอังคารของผมส่วนตัวก็มีของอาจารย์เฟื้อก็มาโชว์ด้วยก็ถือว่าเป็นการเปิดตัว333 Masterpiece ในเดือนแรกครั้งแรกด้วยงานของท่านอังคารกับของ อาจารย์เฟื้อ นะครับ
ทีนี้สำหรับคนที่สนใจ ทั้งสองส่วนส่วนที่อยากจะมาชมผลงานของอาจารย์กับสนใจอยากจะมา ซื้อหาผลงานอย่างเงี้ยครับ
ได้ครับได้ครับคือถ้าเผื่อเรามีผลงาน ที่คนนำมาฝากหรืออะไรนี่เราก็จะมาโชว์ที่นี่ คนก็สามารถที่จะมาชมได้หรือจะมาถามหาซื้อก็ได้ ชมก็ชมฟรีนะฮะนอกจากว่าจะมีงาน แบบเรียกว่า Old Master งานชั้นพิเศษจริงๆก็อาจจะมีการ นัดเป็นการส่วนตัวกับลูกค้าที่ต้องการที่จะซื้อ มาดูโดยเฉพาะ ซึ่งเราก็จะปรับปรุงห้องนี้เป็นห้องพิเศษ นะเป็นห้องรับรองพิเศษที่ว่าไม่มีคนภายนอกรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ข้างใน ครับ
แล้วในส่วนที่งานของท่านอังคารกับของอาจารย์เฟือเนี่ยครับเริ่มเข้ามาชมได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เริ่ม
เริ่มได้ตั้งแต่บัดนี้ฮะเริ่มได้ตั้งแต่หลังจากปีใหม่เปิดก็ไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ นะฮะ ก็งานที่เข้ามานี่ก็มี เรียกว่าเป็นงานหาชมยากนะโดยเฉพาะบทกลอนที่ ท่านอังคารแต่งให้พิเศษในงานศพของ ภรรยาของอาจารย์เฟื้อคือคุณสมทวินหริพิทักษ์นะฮะ ชิ้นนี้ที่โชว์อยู่นี่คือทั้งหมด 27 บทด้วยกัน เป็นบทกลอนที่ค่อนข้างยาวๆแล้วก็ เขียนด้วยลายมือของท่านอาจารย์อังคาร ลายมือที่สละสลวยสวยมากแล้วก็เป็นบทกลอนที่ซาบซึ้งมากทีเดียวนะฮะ อยากจะให้ทุกคนมาได้มาอ่านกันนะเพราะว่าเป็นบทที่เรียกว่า พิเศษมากสุดๆเลยครับ ของท่านอังคารที่จะขายก็มีส่วนหนึ่งอยู่ข้างนอกนะฮะอยู่ข้างนอกทางหน้าต่างก็มีอยู่ อีกตู้หนึ่ง ซึ่งส่วนนั้นก็เป็นส่วนที่เราตั้ง เพื่อที่จะขายเพื่อที่จะ สมทบทุนกับการสร้างหอศิลป์นะฮะก็อยากจะให้คนมาช่วย สนับสนุนเพราะว่าเป็นงานดีๆมาจากทางครอบครัวของท่านอังคารโดยตรง นะฮะซึ่งปกติก็ไม่มีงานออกมาอยู่แล้วเฉพาะงานนี้งานพิเศษก็ได้รับการ โปรโมทจากทางคุณขวัญนะฮะ ก็มาชมกันได้ครับ
และเห็นบอกมีงานของท่านอาจารย์เฟือ
ของอาจารย์เฟื้อก็มีงานสเก็ตต่างๆที่ คืองานอาจารย์เฟื้อ งานสะสมหลักใหญ่ของ333 แกลเลอรี่หรือส่วนตัวของผมก็เป็นงานของอาจารย์เฟื้อ นะฮะเป็นงานสเก็ต งานอนุรักษ์ต่างๆที่ลอกวัดต่างๆที่สเก็ตไปตามวัดต่างๆทางภาคเหนืออะไรเยอะแยะนะฮะ
ที่ลอกวัด
ซึ่ง อาจารย์นับได้ว่าเป็นงานอาจารย์เฟื้อที่มีมากที่สุดเท่าที่เคยปรากฏในการสะสมของส่วนตัวนะฮะซึ่งอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมากแล้วส่วนหนึ่งเพื่อที่จะสนับสนุนนโยบายอันใหม่ของทาง333 Masterpiece ผมก็ได้เลือก สเก็ตบางชิ้นนะฮะ อีกตู้หนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะฮะเพื่อที่ออกมา ให้คนจับจ่ายได้ในราคาย่อมเยาซึ่ง บางรูปเป็นรูปที่สวยงามแต่ว่า เป็นรูปถ่ายจากก๊อปปี้นะเป็นรูปถ่าย
เป็นภาพ
เป็นภาพก๊อปปี้ที่อาจารย์ทำเพื่อที่จะส่งกรมศิลปากรอะไรในสมัยนั้น
ครับ
นะฮะซึ่งภาพซีร็อกเรียกพวกง่ายๆคือภาพซีร็อก เมื่อใส่กรอบไปถ้าไม่บอกว่าเป็นภาพซีร็อกเราก็ไม่รู้ว่าเป็นภาพซีร็อกแต่ที่พิเศษก็คือว่า งานจริงส่วนหนึ่งผมมีอยู่แล้วงานภาพซีร็อกนี่ผมก็มีอยู่แต่ที่พิเศษก็คือภาพซีร็อกที่นำมาแสดงเนี่ย เป็นภาพที่อาจารย์ลงลายมือ เซ็นแล้วก็ปีพ.ศ. ปี 17นะฮะค่อนข้างเก่ามากแล้วก็เป็นรูปที่สวยมาก ซึ่งเราก็นำมาให้ผู้ที่สนใจ จับจ่ายมาสามารถที่จะมาเลือกสะสมได้ในราคาที่ย่อมเยามากๆนะครับ ครับในส่วนนี้ก็เป็น ตู้กระจกที่โชว์งานด้านนอก ของแกลเลอรี่นะฮะสำหรับตู้นี้เป็นงานของท่านอังคารเป็นงานที่นำมาฝากขายนะทุกชิ้นในนี้ เราก็มีราคาขายหมดโดยเฉพาะในรูปนี้เป็นรูปต้นโพนะครับเป็นงานปี 2554 ของท่านอังคารนะครับ รูปนี้สวยมากแล้วก็ขายเหมือนกัน แล้วก็รูปพิเศษที่อยากจะให้ชมก็คือรูปนี้ นะฮะรูปนี้เป็นสมบัติของหอศิลป์ อังคารกัลยาณพงศ์นะฮะรูปนี้ไม่ขายแบบนี้นะเอามา
ภาพนี้วาด
ภาพนี้
ตั้งอยู่ข้างตัวอาจารย์อังคารในห้อง ของแกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เวลาคนไปสัมภาษณ์ผมจะเห็นภาพ
ครับครับภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์ เพราะว่าเป็นภาพวาดสมัย2498นะฮะเป็นช่วงที่ท่านอังคารยังเรียนยังเป็นนักศึกษาอยู่ที่เพาะช่าง ก็คือว่าตอนที่ท่านเป็นนักเรียนอยู่ นะฮะ รูปนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีที่นำมา ให้ชมกันนะแต่ว่าไม่ขายเฉพาะรูปนี้นะครับ
เป็นภาพประวัติศาสตร์
ครับ แล้วสามรูปนี้ก็คือเป็นงานลายเส้นของท่านอังคารนะครับซึ่งงานลายเส้น ของท่านอังคารนี่ก็ปกติก็ หาดูได้ยากส่วนมากเราอยากเห็นงานประเภทเกยองนะฮะ
เกยองเป็นงานเขียน
ต่างๆนี่มีเยอะงานลายเส้นงานลายเส้นนี่ก็เป็นงานที่ เรียกว่าเป็นงานที่ท่านอังคารออกไป สำรวจ วัดวาต่างๆพร้อมกับอาจารย์เฟื้อ นะครับเป็นงานที่ ทำร่วมกับอาจารย์เฟื้อตอนที่ออกไปสำรวจ ตามวัดต่างๆก็เป็นลายเส้นที่วาดขึ้นมาอันนี้เป็นงาน ชุดเรียกว่าสุวรรณสามนะครับเป็นลายเส้นที่ค่อนข้างหาดูได้ยากเหมือนกันแล้วก็เป็นงานปีลึกนะฮะปี 2505 ซึ่งปกติจะหาซื้อในตลาดทั่วไปก็คงไม่มี
ต้องมาหาเป็นภาพประวัติศาสตร์
ต้องมา หาเป็นประวัติศาสตร์แล้วก็มีอยู่3รูปด้วยกัน นะครับ แล้วชุดนี้ทั้งหมด 8ชิ้นด้วยกัน
แต่
นะฮะก็คือเป็นงานร้อยแก้ว นะฮะเป็นงานเขียน
คือท่านแต่งท่านเขียนด้วยมือ
ซึ่ง ท่านเขียนด้วยมือลายมือสวยมากนะฮะแล้วก็เป็นงาน ที่มีอายุค่อนข้างสูงเหมือนกัน คือเขียนในปี 2508 นะฮะ ชื่อของบทความนี้ก็คือ ชมรมสวะปฏิกูล นะฮะซึ่งก็เป็นการ ส่อเสียดสังคมไทยในยุคนั้น ว่าอย่างเช่น แม่น้ำเจ้าพระยาที่มีสวะสกปรกอะไรต่างๆ การสร้างตึกการสร้าง การใช้สนามหลวงที่ ผิดพิธีอะไรเงี้ยทำให้บ้านเมืองดูแล้วรกสกปรกอะไรนี้ที่ท่านอังคารเขียนไว้ทั้งหมดนี่
แปดภาพนี้เป็นต่อเนื่องกันเลยเป็นเรื่องราว
เป็น หนึ่งเรื่องเป็นหนึ่งเรื่องเป็นหนึ่งเรื่องครับ
เป็นหนึ่งเรื่องเลย ครับผม
ก็เป็นเรื่องที่สะท้อนสังคม
ครับผม
ตั้งแต่ 2508 มาจนถึงปัจจุบันความจริงก็ยัง ใช้ได้อยู่ นะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอ่านมากนะฮะ
ครับ แต่เรื่องต่อไปก็คือเรียงจากทางฝั่งอันนี้ก่อน
จากนี่ไปหมดไปเรียง9 แผ่นนะฮะ
เลยก็คือ คนสนใจมายืนอ่านได้
มาเยืนอ่านได้ครับนะ อันนี้ จะดูเนี่ยอย่างเช่นท่านบอกว่า นั่นเธอเห็นไหม สวะปฏิกูลของทีวี ล่องลอยมา อะไรท่ามกลางความโสโครก เหนือสายใดๆ <laughs> นี่นะ แล้วก็มาเรื่อยๆก็มายืนอ่าน แล้วก็มีเรื่องปฏิกูลจากฝรั่งอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็การสร้างตึกของกระทรวงยุติธรรมอะไร พวกนี้เนี่ย แล้วนี่คือแผ่นสุดท้าย นะฮะ ซึ่งก็มีลายมือของท่านอังคาร พร้อมกับวันที่เดือน2508อะไรนี่ครับ
เดี๋ยวขอ โอเคครับ
ครับด้านนี้ก็เป็นด้าน สำหรับโชว์อย่างเดียวไม่ขายนะชุดนี้ก็คือเป็นงานสเก็ตจากสมุดทั้งเล่มของอาจารย์เฟื้อนะฮะ ซึ่งเขียนขึ้นมาในปีพ.ศ. 2504 ในช่วงที่ เป็นสเก็ต เครื่องทอง ที่ขุดได้จากทางกลุ่มวัดราชบูรณะ นะทาง อยุธยา แล้วเครื่องทองพวกนี้ก็เก็บอยู่ใน พิพิธภัณฑ์ของเจ้าสามพระยา
อืม
แล้วก่อนที่พิพิธภัณฑ์จะเปิดนะฮะในปี 2504 ซึ่ง
ก่อนที่เขาจะจัดพิพิธภัณฑ์เสร็จใช่ไหมอาจารย์เอื้อไป
ตอนกำลังจัดอยู่
อ่า
อาจารย์เฟื้อก็มีส่วนในการที่ไปช่วยสำรวจ ในส่วนของ เครื่องทองพวกนี้แล้วท่านก็ได้มีสมุดอยู่เล่มหนึ่ง
ครับ
นะฮะ สมุดเล่มนี้ก็คือทั้งหมดที่ ท่านก็สเก็ตภาพนะฮะภาพของเครื่องทองต่างๆอยู่ในสมุด
เครื่องทองใช่
เล่มเดียวกัน นะฮะ
มีสิงห์มีช่อฟ้ามีใบระกา
มี เซ็นมีอะไรหมดแล้วก็มีลายเซ็นของอาจารย์เฟื้อ นะฮะปี 04 นะครับ
พวกนี้หาชมยากมากแน่
พวกนี้หาเรียกว่าหาไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้คือเป็นภาพที่เราก๊อปปี้ขึ้นมา ตั้งให้คนดู
ๆครับ
ส่วนงานจริงๆก็คือจากสมุดเล่มนี้ทั้งเล่ม
อืม
ของอาจารย์เฟื้อ นะฮะ
อันนี้คือสมุดของอาจารย์เลย
ท่านถึงได้กลับมาเมืองไทยในปี 1946 นะฮะแต่ในช่วงปี 1941 ที่ท่านไปเรียน ครับอันนี้สำหรับตู้โชว์นี่ก็เป็นงานสเก็ตของอาจารย์เฟื้อนะฮะเป็นงานสเก็ตลายเส้นจริง นะฮะในส่วนนี้เป็นลายเส้นจริงทั้งหมด นะครับมีสถานที่อะไรระบุไว้อยู่ในรูป ก็มีอยู่หลายภาพด้วยกันนะครับ ส่วนนี้มีส่วนหนึ่งที่เป็นเรียกว่าเป็นงานซีล็อกที่บอกนะฮะอันนี้คืองานตัวจริงที่เขียนด้วยลายเส้นปากกาสีน้ำเงิน อันนี้เป็นงานซีล็อกที่อาจารย์ซีล็อกขึ้นมาเพื่อที่จะส่งงานให้กรมศิลปากรหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง นะซึ่งท่านซีล็อกเสร็จท่าน จะเซ็นจะมีลายเซ็นปีพ.ศ. 17แล้วก็มีเขียนรายละเอียดของภาพนี้ว่า เป็นภาพมาจากที่ไหนนะฮะ ซึ่งตัวนี้เราก็เป็น มีคุณค่ามากกว่าตัวจริงเพราะว่ามีทั้งลายเซ็นมีทั้งรายละเอียดของงานด้วย นะฮะอันนี้เราคู่นี้เราก็ไม่ขายเราก็เก็บเอาไว้แต่ว่าในงานในลักษณะแบบเดียวกันที่ซีล็อกเราก็ยังมีตั้งเยอะ นะฮะหลายภาพที่สามารถที่ใครต้องการก็มาชมได้นะฮะมาเลือกได้ เรานี้เป็นงานลายเส้น สเก็ตภาพ เต่ากับภาพปลานะฮะ ซึ่งทั่วๆไปนี่ถ้าเผื่อไม่มีข้ออ้างอิงนะฮะ จะไม่มีใครเชื่อว่านี่เป็นฝีมือของอาจารย์เฟื้อเพราะว่าดูแล้วมันผิดแปลกไปจากงานทั่วๆไปที่เคยเห็นแต่เนื่องจากว่างานเต่ากับงานปลางานบัวเนี่ยเป็นงานที่อาจารย์เฟื้อ เขียนเป็นหน้าปกนะฮะ ในงานอนุสรณ์ ของญาติของอาจารย์คือครูบัว ทองอยู่ นะคือเป็นญาติกับทางอาจารย์ ซึ่ง นามสกุล แรกเริ่มของอาจารย์ก็คือเฟื้อทองอยู่ก็คือมาจากตระกูลนี้แล้วนี่คือหนังสืองานศพที่อาจารย์เขียนภาพนี้ขึ้นมาให้ โดยมี เรียกภาพนี้ว่าบัวใต้น้ำนะฮะจะมีปลาจะมีปูจะมีปลามีเต่านะฮะมีบัวซึ่งก็คือภาพสเก็ตตัวนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือภาพสเก็ตข้างบนอ๋อ อื
นะฮะ
ม
ถ้าไม่มีตัวนี้เราก็ พูดไม่ได้เต็มปากว่าเป็นของอาจารย์เฟื้อหรือเปล่านะครับ แล้วงานพวกนี้ก็เป็นงานลายเส้นแท้ๆทั้งนั้นนะฮะ นี่งานในสวนนี่จากวัด ลำปางหลวงนะฮะ แล้วงานพวกนี้คืองานซีล็อกที่มีลายเซ็น
ครับผม
นะฮะท่านใดที่ชอบ เก็บงานที่มีลายเซ็นหรืออยากจะได้ลายเซ็นของอาจารย์ไว้ดูต่างหน้า ก็สามารถที่จะมาเลือกได้นะฮะพวกนี้อีกหลายภาพด้วยกัน ครับ
อยากจะฝากอะไรถึงวงการศิลปะบ้านเราบ้างไหมครับทั้งนักสะสมทั้งอะไรทุกอย่างนะครับ
ก็งานศิลปะในช่วงนี้กำลังคิดว่ากำลังบูมนะฮะ มีโอกาสโดยเฉพาะที่ River City นี่ก็มีกิจการงานต่างๆเกี่ยวกับงานศิลปะมากมาย มีการประมูล งานศิลปะที่ ครั้งแรกใน 15 ปีที่ผ่านมาเมื่อปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาก็ได้ รับความสำเร็จเป็นจำนวน คนสนใจมามากแล้วก็ จำนวนที่ประมูลออกไปนี่ก็เป็นเงินกว่า 50 กว่าล้านนะฮะซึ่งนับว่าเป็นยอดที่ดีมากเลยทีเดียว งานศิลปะต่างๆแล้วก็มีห้องต่างๆ แกลเลอรี่ต่างๆเข้า มาเช่าพื้นที่อยู่ใน River City ก็อยากจะเชิญชวนให้ ท่านนักสะสมนะฮะได้มีโอกาสมาเดินชมงานที่ River City จะเป็นงานเก่าของ 333 หรือจะเป็นงานใหม่ ของที่นี่ก็มีนะฮะงานแบบเป็น pop art อะไรพวกนี้ ที่นี่ก็มีแล้วก็ช่วงนี้จะรู้สึกว่างาน pop art นี่จะเป็นงานที่มาค่อนข้างแรงนะฮะ
เป็นที่นิยม
เป็นที่นิยมกันมากก็ อยากจะสนับสนุนทั้งงานใหม่และงานเก่าให้มาอยู่ที่นี่แล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางนะฮะให้ทุกคนมาชมได้ที่นี่ ครับ
จะมาที่นี่อยู่ชั้นไหนอะไรยังไง
333นี่อยู่ ที่ River City ชั้น 3นะฮะอยู่ชั้น 3 สามารถที่จะมาได้จะเห็นป้ายอยู่ข้างนอกป้ายใหญ่เลยครับ
ครับผมขอบพระคุณมาก
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ทุจริตสักกึ่งก้อย ฤามี สุจริตกายจิตรวจี หนึ่งลิ้น มุสละกี่ชีวี หวังสวาท ดุสั่งโลกธาตุสิ้น เสน่ห์น้อง นางเดียว อุสาโยกโศกอยู่สิ้น สนธยา สารทิศมืดมัวมาค่ำแล้ว นาไรคลุยควายผวา ป่าเปลี่ยว รีรี่ผีป่าแก้ว กู่ก้องสยองขวัญ โกกิลาแจ้วสว่างแล้ว พิภพขวัญ ว่าหนึ่งขอบฟ้าจันทร์จ่อมฟ้า ปาใจใฝ่ฝันสวรรค์ ปาริชาติ เปิดชาติระลึกโลกหน้า เถิดล่าไหนหนอ โคลงประพันธ์โดยท่านอังคารกัลยาณพงศ์